ครับผมก็สวัสดีนะครับใครเข้ามาแล้วก็ฝากด้วยนะกดไลค์กดติดตามนะครับช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ในรายการไม่แท้นะจ๊ะนะ สำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ ก็เหรียญไม่แท้นะแต่ว่าเคค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างคมเลย เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าดูจุดไหนได้บ้างในการบอกว่าไม่แท้นะครับผมใช้จุดไหนในการดูนะแต่เบื้องต้นเนี่ยโอ้เดี๋ยวพอผมส่องไปเนี่ย ต้องดูของแท้ก่อนจริงๆนะสำหรับพระที่เก๊สมัย แบบไล่เลี่ยกันอย่างเงี้ย คือถ้าแบบยุคพระยุคใหม่ถือว่าปี50กว่านี่ถือผมสำหรับผมนะถือว่าเป็นพระยุคใหม่นะครับพอพระยุคใหม่เนี่ยพอพระยุคใหม่ที่มีราคาการเล่นหามีค่านิยมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอของลอกเลียนแบบเนี่ยทำใกล้ยุคราวคราวเดียวใกล้เคียงกันเนี่ยความคมชัดเนี่ยค่อนข้างได้เลยนะเนี่ยอย่างเช่นองค์เนี้ยคือถ้าไม่ดูไม่ไปเปิดดูของแท้มาก่อนมีสิทธิ์โดนได้เลย เพราะก็มีความคมพอสมควรเหมือนกันนะครับแต่ว่าของแท้คมฟ้าและมีรายละเอียดที่เยอะกว่าแค่นั้นเองนะ ของเก๊เนี่ยบางจุดเนี่ยทอติดทอไม่ติดนะครับบางจุดโค้ดไม่ดีอย่างนี้แต่ว่าไม่ใช่ว่าตัวนี้เก๊จะดีสุดนะอาจจะมีเก๊ นะฝีมือที่ดีกว่านี้นะครับแต่อันนี้ถือว่าก็คมพอควรเลยนะครับก็จะมาดูกัน แบบนี้สำหรับผมก็ เก๊ค่อนข้างดีได้ประมาณเต็ม5ดาวได้ประมาณ4ดาวนะครับความคมนะแต่ว่าพวกโค้ดนี่ยังไม่ได้นะครับด้านบนเนี่ยเขาต่อโค้ดสำหรับพระแท้นะพอต่อโค้ดในหูในห่วงอะไรเงี้ย ปลอมยากนะปลอมยาก เนี่ยมันคือจุดได้เปรียบของพระเหรียญยุคใหม่ที่มีโค้ดมีการ run number ที่ดีนะครับมีตำแหน่งโค้ดที่ชัดเจนอะไรเงี้ย จะเป็นการดีมากเพราะว่าเขาขอลอกเลียนแบบเนี่ยเห็นไหมพอองค์เนี้ย ถึงจะกดให้ดีความคมชัดจะได้ยังไงแต่โค้ดเนี่ยเห็นไหมปลอมยากมากครับสำหรับโค้ดคือถ้าเพื่อนๆเล่นพระยุคใหม่เนี่ย ดูโค้ดค่อนข้างสำคัญนะ ก็อยากจะแนะนำให้ไว้นะครับว่าโค้ดเป็นอย่างไรรุ่นนี้เป็นอย่างไร เพราะว่าพวกรายละเอียดอย่างเงี้ยถ้าเราไม่แม่นหรือไม่เคยเห็นของแท้มาก่อนโอกาสโดนเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเราดูโค้ดแบบเป็นแล้วว่าโค้ดแบบนี้ ส่วนมากเราก็เอะใจหน่อยพระส่วนมากยุคใหม่ๆอาจจะต้องลงหูแล้วลองดูส่องเข้าไปตรง ห่วงหรือว่าหูของเหรียญนะครับว่าเป็นอย่างไรเนี่ยก็จะเป็นการดีนะครับพวกตัวหนังสืออย่างเงี้ยคมมากนะครับพอคมอย่างเงี้ยค่อนข้างอันตรายในการจะดูว่าแบบไหนคมแบบไหนเบอร์แบบนี้มันเบอร์ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราไม่เคยเห็นของแท้เนี่ยเป็นไปได้ยากเลยที่เราจะแยกแยะออกเพราะว่าอย่างเงี้ยดูดิหน้าตาหลวงพ่อก็คมดี แต่ที่ผมแยกแยะออกเนี่ยคือเปิดดูนะเปิดกับของแท้เทียบดูกัน ว่าของแท้มีลักษณะอย่างไร พอเรามาดูเนี่ยเก๊ก็ถือว่า สีมือไม่ดีละไม่ใกล้เคียงความคมยังไม่ได้ แต่ว่าถ้าผมไม่เคยเห็นของแท้มาก่อนเลยเนี่ยแล้วดูนะครับ ก็ดูว่าคมนะมันอาจจะเข้าข้างตัวเองเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะเวลาตอนเช่าหาพระนะครับ ก็แบบนี้ก็น่าจะคมดีอะไรเนี่ยแต่ว่าคำว่าน่าจะเนี่ย คำว่าน่าจะเนี่ยควรระวังนะเนี่ยพวกลายยันอะไรก็เด้งคมดีนะคือจะแตกต่างกับพระเกยุคเก่านะครับพระเกยุคเก่าเนี่ยเขาจะเบอร์ หนังสือเบอร์หลังเหรียญบวมๆเห็นไหมอันนี้ตึงตัวหนังสือก็คมดีพอควรโอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณครับที่รับชมจนจบนะวันนี้สวัสดีครับ